แอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ อยู่กับบรรยากาศตอนนี้กะงานกะยกเลิกนะคะ เดี๋ยวมาสอบถามว่าเป็นจั่งใดกันแน่ ย้ายไปย้ายมาสามรอบแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้พี่เหมียว
FC พี่แอนนี่
น้องแคบนะคะ โอ้ย ไก่โพดหน้าใหญ่ๆเนาะ โอ้ย หน้าน้อยๆ อันเพิ่นประกาศยกเลิกแล้ว มันก็เล่นบ่ได้คือว่าเนาะ มันเละเนาะ ก็เข้าใจสถานการณ์เนาะ แม่นคัน
มันบ่แม่นว่าเราบ่อยากเล่นแต่ว่าเนื่องด้วยต่างๆนานาเนาะ
แม่ นแบบสถานที่คือแบบคือจั่งดำนานี่ล่ะ
ก็ให้พี่น้องมาเห็นคือจั่งเขาเจ้าโพสต์นั่นล่ะ
บัดนี้ชุด แม่น บัดนี้ลากสายไฟ สายไฟที่จุ่มนู่นนี่มันก็หลายอย่างเนาะ แม่น ตามสถานการณ์พี่น้อง ก็เตรียมตัวซั้นตั่วเนาะ เดินทางต่อ แต่ว่าซุมอ้ายคอนวอยคือว่านอนพักอยู่นี่บุ
เพิ่นว่าอั่นเฮ็ดธุระกินข้าวกินน้ำอาบน้ำเรียบร้อยจั่งเล่น
<laughs> อันมันก็อยู่กับเพิ่น2มื้อแล้วเดะ ผู้ใดเอิ้นวะ โอ้ บีบีเอิ้นไผ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ หมูกระทะอีกบ่ โอ้ ครูทันละกินเนาะ
มารับงานอยู่
อยากเอาผ้าไปปั่นอยู่เดะ แต่ว่ามันปั่นบ่แห้งบ่ มันเป็นเครื่องน้อยครูเอว่า นี่แหละค่ะชีวิตหมอลำก็นอนกองกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนาะ ค่ำไสนอนนั่น มีหยังก็นอน มีหยังก็กิน อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ ก็ขนของเจ้าของลงมานอน นอนได้จักตื่นแล้วนี่
อุ้ยสามตื่นแล้วพี่แอน นอนหลับดีมากค่ะฝนตกเย็นสบาย
เป็นไดนี่ว่ายกเลิกนี่
เอาจะแอบดีใจอยู่นิดนึงแต่ว่าก็
เพราะว่าอั่น เฮาก็อยากได้เงินอยู่แต่ว่าสถานที่มันบ่ได้เนาะ
เละตุ่มเปเลยค่ะ
มันเละแรง
โหด
เอาเงินยาก
<laughs> เอา
มันลำบาก
เก็บเต็นท์ยังนี่
อะ
เก็บเต็นท์แล้วบ่
ยังไม่ได้การเลยค่ะวันนี้
เอาบ่ผู้ใดกางอยู่หลังเวทีนี่
สาวกุ้ง สาวกุ้ง
<laughs> เออเราก็สแตนด์บายแรง
กระติกบ่ค่ะกระติก
พริตตี้กระติก เออพริตตี้กระติก
กระติก กระติกค่ะอันละ100อันละ130อันละ140 180
แตงโม
กินบักแตงโมบ่ค่ะบักแตงโมกับนี้ กินแตงโมใหญ่ๆ
แตงโม
เอา
แตงโมหน่อยใหญ่ๆค่ะกระหมอกกระมังมีเบิร์ดลังกับมีค่ะมาเอาด้วยค่ะ
ขอเพลงแตงโมกันนะ
แตงโมแตงโมแตงโม
บออีกเพลงหนึ่งที่กำลังดังใน TikTok
กินแตงโม กินแตงโมทั้งขี่ทั้งหักทั้งชาย กิ้งกือหลายหลายวัดเนี่ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เพิ่นเลี้ยงไม่หมด
มันอันนี้เด้มันอันพื้นที่ดินมันอุดมสมบูรณ์ทั้งข้างมันเป็นหนองไง มันเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เก๊กคือกล้อง
เจ๊คือหยังก่อน
เก๊กคือกล้อง ตัวที่มันเป็นกลมๆอ่ะนะ
เออเป็นคือหากล่อมบ่
เนี่ยโอ๊ยอันนี้หากล่อม
สวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิปแล้วเกี่ยวไปนี่
บอกว่าเป็น
จะลงถ่ายอันมื้อเช้า
วิดีโอทายเล่นเล่นแล้วพอสิไปตัดอีหลีมันได้นิดเดียวมันไม่ถึง4 นาทีเลย
แล้ว TikTok ได้ลงไหม
ลงค่ะตอนนี้ TikTok คนติดตามอยู่ที่1,000 กว่าคนแล้ว แล้วก็ถูกใจอยู่ประมาณ20,000เกือบจะ30,000แล้วค่ะ
ก็สิไปหาซื้อกับข้าวนะครับ ก่อนรถจะออกเพิ่นบอกว่าให้ทำธุระกินข้าวแม่นบ่ทำธุระกินข้าวทำธุระส่วนตัวกินข้าวเก็บ
เดินทาง กาทั้งเสียใจทั้งดีใจล่ะพี่น้อง
มันเสียใจ
เฮ็ดงานเอาเงินกับช่วยสิได้เงินเนาะค่าเลี้ยงกระไดห้องฉีดโตมห้องฝนเซฟีดโอ้ยรองเท้าห่างๆแล้ว
เออทั้งเสียใจทั้งดีใจบอก
ส่วนเกือบใกล้สิรุดเรา
ทั้งดีใจ100%เลย
โอ้ยอยากให้เบิ่งอันนึงเว้ย
เลิกพักผ่อนมันคือดักแด้แท้
คือเป็นตาฮักกันแห้งแต่นี่
โอ้ยจะแรกเนี่ยเลย
โอ้ย
โอ้ยจะแรกเปรี้ยวอีแรกวะเปรี้ยวอีกแล้ว
กีตาแลเปรี้ยว
พี่โก้ชวนไปซื้อน้ำปั่น
น้ำปั่นอยู่ใส่
วัดทางนั้นฉันอยากเมียป้า
แต่ว่าเพิ่นว่าให้เฮาเฮ็ดหยังเนี่ยก็กินข้าวกินน้ำอิหยังแล้วก่อนแม่นบ่
ออกไป
อาหารกินข้าว
สั่นเร็วๆไปที่เจไปซื้อเนื้อลังนา
อืม
คุณเซอร์โอรา
มาเสียนแล้ว
เฮาก็เอาของไว้นี่บ่
จ้า
นี่ดิเป็นไงบ้างไปไหนมาบ่เอานึกว่ามันมาแต่เวที ยกเลิกแล้วเป็นไงบ้างแม่
อยากนอน
ก็แอบดีใจเนาะเพราะสถานที่มันเละเนาะ
สถานที่มันเละมาก เป็นหลักสมเปรียว
คันแม่นมันเป็นปูนสิก็สิโอเคอยู่เนาะทุกคนก็จะร้อยไปหากินข้าวกินน้ำเตรียมตัวนะครับพี่น้อง
กินน้ำก็จะเดินทางไปอำเภอรัตนบุรีต่อค่ะ
สุรินทร์นะคะพี่น้องเดี๋ยวไปให้กำลังใจกันอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ฝากในเรื่องพี่น้อง
เออฝากช่องอีก
ตอนนี้จะถึงพันแล้ว
เออ ฝากดูดูฝากดูดูเดี๋ยวพี่น้องก็จะยิน
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ฝากด้วยด้วยค่ะ ฝากช่องลูกกอล์ฟลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องตอนนี้ก็สิฮอดพันแล้วเพราะว่าหาช่องยากยากตอนนี้คนก็เริ่มจะอันนี้ช่องแล้วนะคะ ฝากพี่น้อง FC พี่แอนแน่ FC สาวน้อยนะคะ ไปกดติดตามให้
FC ลำเพลิน Official ทุกคนเลย
แม่นค่ะ
ฝากกดติดตามน้องกอบน้ำเนี่ยเด้อพี่น้อง
ค่ะฝากในเด้อค่ะ ฝากช่องเด็กน้อยผู้น้อยๆไว้จากคนนี้เลยค่ะ
ลูกก๊อฟ
ลูกกอล์ฟลำเพลิน Official นะ
เอ ออันนี้ลูกหมูนะฮะ
ลูกหมู
กินข้าวแล้วใช่ไหม
กินแล้วไปกินมากินกับผัดไทย
โอเค โอเค กลับมาคือเก่านะครับเพิ่งถ่ายคลิปไปเมื่อกี้แบบว่ากำลังจะออกไปหน้างานอาจารย์บอกพี่น้อง
อุ้ยทำไมมันฟ้ามันเขียวมันครึ้มขนาดนั้นวะ โอ้ไม่ใช่โอ้แม่มองผิดเลยเออ
บ่ได้ออกไปหน้างานแล้วพี่น้องไปหาซื้อแนวกินนะคะ
มันเรื่องท้องฟ้าที่ไหนได้โนฮิโก้
คือแบบว่าก่อนจะออกเดินทางเพิ่นก็ให้เราไปหากินข้าวกินหยังก่อนก็นี่แหละค่ะกลับมาอยู่กับ
ครูปอนั่งอยู่นี่เลยครูปอว่าเดี๋ยวให้กินข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อนอาบน้ำอาบน้ำเพราะ คอนวอย คอนวอยก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
อืม
ไม่รู้ห่อข้าวแล้วว่าสัตว์ ไปหาน้องไม้บอกเอ้ย
เอา ปัดอันแบมแบม นู่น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  มะม่วงสองหน่วยแหม สามหน่วย
ถ้ามะม่วงตามมาดีอะตามไปหาน้องไม้ไปคุณ น้องไม้ อันนี้น้องไม้อย่างนี้เขาเอิ้นน้องไม้อย่างนี้
ก็สิย่างเลาะไปหาแนวกินกินแลงพี่น้อง
เหรอ
ตอนมันบ่ได้เลยบ่
เป็นอย่าง
กลางเว็นก็บ่ได้เลยบ่กล้องหลังซอนไม่ชัด
เราต้องไปเปลี่ยนเลนส์กล้องใหม่ บอก
ซื้อเครื่องใหม่
อันนี้สมมติเราถ่ายภาพนะครู มันได้อยู่กล้องหลังถ่ายภาพ ถ้าเป็นวิดีโอปุ๊บ นะเห็นไหม ถ้าสมมติอยู่ในมืดๆแบบนี้
ผู้ใดไลฟ์สด
ใช่ละ
ไลฟ์สด YouTube เหรอ หัวล้านบ่นี่ สวัสดีค่ะ หัวล้านแฮง หน้าหมองแฮง ไปซื้อแนวกินก่อน
อันนี้คือกล้องสดสดอีหลีบ่เถียง
สดแฮงบ่ พี่แอนกำลังถ่ายคลิป สวัสดี
เมื่อคืนแบบเด้งเนาะ
สวัสดีแฟนคลับลำเพลิน Official ช่องน้องเฉินหลงนะคะ
เด้งใส่กล้องยีโร เมื่อคืนเด้งดึงใส่กล้องยีโร
ทุกคนกำลังรวมตัวพี่น้องไปหากินข้าวเฮาก็สิย่างคือเก่ามื้อนี้ พี่ก้าเป็นจั่งใดนอนได้จักตื่น
ได้สองสามเตือน
ได้สองสามตื่น
เดินมากระโยกกระโยกนั่นแหละกินข้าวก่อน
ไปหาแนวกินกินข้าว
ค่อยเดินทาง
พี่ปอว่าเนาะ
กินข้าวอาบน้ำกันเดินทาง
เอาไทเฮาไปไสเบิด ไปอยู่ เดี๋ยวรอซุมพี่เอิ้นนำ ไปนำกันนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสคลิปมีแต่ย่างอ้อมวัดอยู่ อะไร เดินดีๆย่างงามๆย่างดีๆ กินข้าวไปนั่น
ยังค่ะ แม่กำลังไปหาอะไรกิน
ไป พากันไปหาแนวกิน เบิ่งรถดี
ๆ คนลืมว่ามุมอันใส่มุมกว้างพิเศษมันได้อยู่
บ่
แต่ว่ามันซูมบ่ได้ นี่ดิ มันได้บ่พี่แอนนี่
ได้
ใช้มุมกว้างนะนี่
เอาบ่ เอา เฮาล่ะมาถ่าเพิ่นอยู่
เขาเจ้าจะบ่วินบ่พี่แอน มันพี่แอนวินบ่ หรือว่าได้อยู่
บ่วิน มันเป็นสโลว์บ่
บ่ มันเป็นมุมกว้างพิเศษ มันเฮ็ดให้ภาพมันกว้างขึ้นแหม
บ่
จากที่มันแคบๆ แบบมันจะได้รองเท้าขนาด
ไป เข้าไปหาเบิ่งแนวกิน พี่น้องนี่ล่ะค่ะ กะกำลังสิไปย่างเบิ่งแนวกินกะ
ไปแล้ว
ย่าง กำลังย่าง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวกิน กินแลงแล้วก็สิเดินทางต่อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายให้พี่แอนกับพี่
อยู่ที่เดินทางต่อที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อำเภอรัตนบุรีค่ะ ไปพ้อกันงานหน้านะพี่น้อง คลิปนี้แอนฝากไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฟ้าก็ฮ้อง <laughs> ฟ้าฮ้องส่ง